สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวรถ audi R แปด ซึ่งเป็นพรมแดงคันใหม่นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านนิดๆนะฮะ แพงเป็นอันดับสองของรถกาชาใหม่เลยนะครับ ซึ่งความเร็วปลายจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า การเลี้ยวและช่วงล่างของ audi R แปด พรมแดงคันใหม่นะครับ ให้ไปเลยจากที่ขับขับมา ห้าเต็มห้า แล้วก็เป็นคันที่เลี้ยวดีที่สุด แล้วคิดว่าเข้ามือที่สุด ถ้าเอาไปเล่นในการหนีงานดำหรืออะไรเงี้ย ให้ไปเลยดีที่สุดในพรมแดงรุ่นใหม่อ่ะ ส่วนเรื่องความถึกนั้นผมให้ไปเลยสามเต็มห้านะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะถึกอยู่ แต่ว่ามันยังมีคันอื่นที่ถึกมากกว่านี้อยู่นะฮะ เช่นพวกรถโลรถอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็ถึกสำหรับรถสปอร์ตนะครับ ส่วนเรื่องการเหินหรือการยึดเกาะกำแพงเนี่ย ผมให้ไปเลยเจ็ดเต็มห้า เพราะว่ายึดเกาะโคตรดีแถมเหินอย่างแรงนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ลองไปขับไปเหินดูได้นะครับ เพราะว่ามันโกงจริงคันนี้
Looking at the bigger picture, looking at the picture crop. Right on to the next one. Got no time to hesitate. No, my name ain't Weezy, but I'm sorry for the fucking wait. I've been down so long, it's about the time for me to elevate. Said she wanted all along, time for her to demonstrate.
สรุปคันนี้สั้นๆเลยนะครับ ว่าคันนี้เป็นคันที่ครบเครื่องอย่างมากเลยทีเดียวในการเหิน ยึดเกาะ แรงต้นแรงปลาย ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยวหรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างครบเครื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปสามารถดูคะแนนได้ว่าแต่ละอันน่ะมันเป็นยังไง แต่ค่อนข้างจะดีดีมากๆเลยแหละ ในแต่ละด้านของรถคันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
Work for me, yes, you down with it. Work for me, work for me, hold up, hold up, hold up, work for me, work, work, work for me, work for me, overtime with it, work for me, work for me, yes, you down with it, work for me, work for me, hold up, hold up.